SMD ชุดตรวจ ATK ฮอตมาก จริงๆฮอตประหลอดแตกขายดีมากจริงๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีการอัพเป้ารายได้ครึ่งปีแรกนะ เดี๋ยวเราจะพูดคุยกับผู้บริหารนะคะดรวิโรจน์หน่อยอ่าว่าทิศทางในส่วนของการขาย ATK ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร แล้วต่อจากนี้วางแผนธุรกิจของ SMD โดยรวมไว้อย่างไร ตอนนี้นะคะผู้บริหารอยู่ในสายกับบอลแล้วก็พี่จิมแล้วนะคะ ขออนุญาตต้อนรับทางดรวิโรจน์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมวิโรจน์ครับผม
ค่ะโอเค
ค่ะ
ได้ยินบอลกับพี่จิมชัดเจนนะคะ
ได้ยินชัดเจนครับผม
ค่ะ โอเค อันดับแรกค่ะ ขออนุญาตให้ทางดรแนะนำก่อนว่า SMD ของเราประกอบธุรกิจอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมก็ SMD ของเราก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องมือแพทย์นะครับเอ่อมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเป็นเป็นผู้นำเครื่องมือแพทย์ตลาดเครื่องมือแพทย์เฉพาะทางด้านเอ่อเวชบำบัดวิกฤต แล้วก็ระบบการหายใจช่วยชีวิตครับผมปัจจุบันก็ดำเนินธุรกิจจะจำหน่ายเครื่องแพทย์เนี่ยซื้อมาก็จำหน่ายไปนะครับนำเข้าเครื่องแพทย์จากต่างประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีอยู่ทั้งหมด
ค่ะ
หก กลุ่มหลักๆนะฮะกลุ่มแรกก็เป็นกลุ่มเกี่ยวกับ
ค่ะ
ไอ ซี ยู นะครับ
ค่ะ
เป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ซี ยู และห้อง อี อาร์ ห้องฉุกเฉินเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่สองนี่เกี่ยวกับระบบการหายใจและก็เวชศาสตร์การนอนหลับ พวกเครื่องช่วยหายใจ เครื่องช่วยหายใจ ซี แพป ต่างๆครับ กลุ่มที่สามก็เป็นกลุ่มกลุ่มเครื่องแพทย์ทั่วไปนะฮะ
ค่ะ
เครื่องโคมไฟผ่าตัดเตียงผ่าตัดพวก เอ ที เค นะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่สี่ก็เป็นเกี่ยวกับหทัยวิทยาเกี่ยวกับระบบหัวใจนะเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เครื่องตรวจหัวใจที่บ้านหรือขณะออกกำลังกายเป็นต้นนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่ห้าเกี่ยวกับ Smart Hospital หรือว่าพวก Health Tech นะพวกต่อเอ่อต่อเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เข้ากับระบบเวชระเบียนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่หกก็พวกอื่นๆ พวกหน้ากากอนามัย พวกเจลแอลกอฮอล์เป็นต้นครับผม มีทั้งหมดหกอย่างครับผม
ค่ะโอเคคำถามแรกเลย ATK
อืม ขอ ขอ ขอ
ฮอตจริงใช่ไหม
ขอคำถามแรกเลยได้ไหมคะขอถามด็อกเตอร์หน่อยค่ะ
อ่ะพี่จิมก่อน
ด็อกเตอร์ค่ะ
ครับ
จิมไปเซเว่นทุกที่เลย ของเราเนี่ย ATK ชุดตรวจหมดเกลี้ยง เกลี้ยง ฮอตมากๆแบบนี้ เออด็อกเตอร์คะ
ครับ
เมื่อไหร่จะเต็มสักที ฮะ ATK ค่ะเป็นยังไงบ้างค่ะ
คืองี้ฮะคือกระบวนการของไอ ATK ของเซเว่นเนี่ยเซเว่นสั่งเราเยอะมาก แต่ว่า
ค่ะ
เอ่อลูกค้าทุกคนเนี่ยมักจะบอกว่าไอเซเว่นไอไม่ใช่ฮะไอ ATK ของเซนเมดเนี่ย
ค่ะ
ยี่ห้อไบแคร์ไม่มีอยู่อยู่ในเซเว่นจริง <laughs> ก็ส่วนมากก็พูดกันอย่างนั้นนะครับ
อืม
เพราะว่า
ค่ะค่ะ
มันส่งมาส่งมาแล้วก็ส่งไปแล้วก็ขายไปหมดไปภายในวันสองวันนะครับผม
ฮอตจริง
นะฮะ
อืมฮอตจริงฮอตจริง
อืม ค่ะ
บอกเลยอ่ะทีนี้ทีนี้แนวโน้มเนี่ยสี่เดือนที่ผ่านมายอดขาย ATK เป็นยังไงบ้าง แล้วเราจะมีแผนในการเอ่อบริหารจัดการตรงนี้ยังไงบ้างคะ
คืออันที่หนึ่งเนี่ยยอดขายก็ก็ดีกว่าที่บริษัทคาดการไว้ สองสาม
ค่ะ
เท่าอะครับผมเพราะว่า
ค่ะ
ปริมาณการใช้ ATK เนี่ยมีมากกว่าที่เราวาง assumption หรือว่าวางสมมติฐานไว้แต่แรกเนี่ย
ค่ะ อืม
ดีกว่าสักสามเท่าสี่เท่าโดยประมาณนะครับ
โอ้ค่ะ
ก็ยอดขายก็มีสูงมากนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ เดือนนี้เนี่ย เอ่อเดือนนี้เนี่ยก็ยังมีรอส่งเซเว่นอยู่อีกเยอะนะครับ แล้วก็ต้นเดือนหน้าเพราะเซเว่นได้สั่งซื้อมาอีกจำนวนหนึ่งก็ถามว่ามียอดขายเยอะไหมก็เยอะมากครับหลายร้อยล้านบาทมากครับผมเฉพาะ
ค่ะ
เอ ที เค ที่เซเว่นสั่งมา แต่ขณะเดียวกันเนี่ยยอดขายเราไม่ได้มาจากเซเว่นอย่างเดียวนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
เราก็มีลูกค้าแบงกอกดักสโตร์มีไปที่โมเดิร์นเทรดต่างๆเยอะจำนวนมากรวมทั้งเรายังมีตู้ เอ ที เค ของเรา
ค่ะ
เฉพาะเป็น Dedicated Vending Machine เฉพาะ เอ ทีเค
ค่ะ
เนี่ยที่ติดตั้งไปแล้วตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยประมาณสักห้าสิบตู้ แล้วก็รอติดตั้งอยู่อีกยี่สิบตู้ครับผม
ค่ะค่ะอืมอ่ะถามอ่าหน่อยว่าในส่วนของตัวที่ตู้
อืม
vending หรือว่าตู้ที่ขายอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยตอนนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงแล้วล่าสุดก็เห็นว่าเรามีการขายผ่านทางออนออนไลน์ของเราด้วยอันนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผมครับผมคือคือออนไลน์เนี่ยมันเราต้องแยกเป็นสองกรณีก่อนนะเมื่อกี้ในบุ๊ก
ค่ะ
modern trade ใช่ไหมครับแล้วก็ vending machine เนี่ย
ค่ะ
vending machine ที่ติดตั้งอยู่ในโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยขายดีมากนะครับ
อืมค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าบางโรงพยาบาลอยู่ต่างจังหวัดนะเช่นโรงพยาบาลน่านโรงพยาบาลลำปางโรงพยาบาลแม่สอดเนี่ย
ค่ะ
ยอดขายหนึ่งเดือนเนี่ยตู้ละเกือบล้านล้านแล้วกันนะตู้ละหนึ่งล้านบาทซึ่งค่อนข้างแปลกใจ
ค่ะค่ะ
นะคนขายเองยังแปลกใจนะครับผมแต่ถือว่าขายดีมาก
ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าบางโรงพยาบาลก็เอ่อเดือนหนึ่งอาจจะสี่ห้าแสน บางเดือนบางโรงพยาบาลก็เดือนหนึ่งหกเจ็ดแสนบางโรงพยาบาลก็เดือนหนึ่งก็เป็นล้านนะครับบางโรงพยาบาลหนึ่ง
ค่ะ
ก็สองสามแสนก็ขึ้นขึ้นอยู่กับ traffic หรือขนาดของโรงพยาบาลหรือหรือจำนวนผู้ป่วยหรือจำนวนเจ้าที่ที่มันเดินไปเดินมาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย
ค่ะ
นะที่เดินไปมาเนี่ยก็ซึ่งมีขนาดต่างกันนะฮะเพราะโรงพยาบาลก็มีไซส์ต่างกันครับผมโดยสรุปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตู้ เอ ที เค ที่ติดตั้งตามโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยก็ขายดีกว่าที่บริษัทคาดการไว้ครับผม
อืมค่ะ
นะฮะสำหรับอันนี้
ค่ะ
สำหรับในออนไลน์เนี่ยก็รายย่อยก็มีซื้อมาจำนวนมากนะครับเราก็ทำไม่ไหวเราเราก็ไป co กับไปรษณีย์ไทยนะเราส่งไม่ทัน
อืมค่ะ
เราก็ไป co กับไปรษณีย์ไทยเพราะไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขามีทำกิจการใหม่ที่เป็นเป็นระบบที่เป็นระบบโลจิสติกแล้วก็ warehouse management เราก็ไปเช่า warehouse ของไปรษณีย์ ที่ warehouse นี่ก็มีห้องเย็นนะครับมีทีมหยิบของจัดส่งให้
ค่ะ
ลูกค้านะฮะส่งให้สั่งวันนี้พรุ่งนี้ถึงลูกค้าเลยในกทมอีกวันหนึ่งถึงในต่างจังหวัดนะครับก็ขายดีมากครับอันนี้ครับอันนี้นะครับผมครับ
ค่ะ อืมโดยรวมแล้วเนี่ยตัว เอ ที เค นี่ครึ่งปีแรกน่าจะเป็นตัวทำยอดขายให้เราได้ค่อนข้างดีใช่ไหมคะ
ดีกว่าที่คาดการไว้มากครับผม
อืมค่ะค่ะเห็นว่าเราจะมีการปรับเป้าหมายในตัวของครึ่งปีแรกด้วย
เดือนนี้อยู่ระหว่างเตรียมการข้อมูลว่าจะปรับเป็นตัวเลขเท่าไหร่แน่ๆเพราะเราเคยปรับมาแล้วหนึ่งครั้งนะฮะเราก็จะปรับหลายครั้งเกินไปนะครับตอนแรกเราตั้งเป้าว่าหนึ่งปีเนี่ย
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อย ล้านใช่ไหมครึ่งปีเก้าร้อยล้านใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
ต่อมาเราก็ปรับครึ่งปีเนี่ยเป็น เป็น พันหนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ครึ่งปีเนี่ยน่าจะปรับแน่ๆ อันนี้ปรับแค่ครึ่งปีอย่างเดียวคงจะไม่ถูก มันคงคงต้องปรับทั้งปี
มันต้องปรับทั้งปีใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับผม ใช่ไหมฮะต้องปรับสองตัว สองตัวเลขเลยว่าครึ่งปีเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
พันสี่ร้อย ล้าน
ค่ะ
ทั้งปีอาจจะ สองพัน ล้าน อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับผม เป็นต้น
อื ม
เป็นอย่างน้อย อ่ะ เป็นอย่างน้อยนะครับ แต่ว่าอยู่ในขั้นตอนรวบรวมข้อมูลทั้งหมดแล้วจะประกาศ Official อีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยไม่น่าจะต่ำกว่านี้นะครับว่าปรับเป้าครึ่งปี
ค่ะ
พันสี่ร้อย ล้านนะฮะ
ค่ะอืม
ทั้งปีเนี่ยเกิน สองพัน ล้านแน่ แต่ยังอยู่ในระหว่างการรวบรวมข้อมูลเพื่อประกาศชัดๆครับผม
ค่ะค่ะอ่ะ
อืม
ทีนี้ในแง่ของตัวอุตสาหกรรมอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์แล้วช่วงต่อจากนี้นะคะอ่าทางเซนต์เมดมองยังไงบ้างแล้วเรามีกลยุทธ์แล้วก็วิธีการดำเนินธุรกิจยังไงบ้างคะ
เอ่อ สำหรับ สำหรับสินค้าเครื่องมือแพทย์ซึ่ง เอ่อ ต่อจากนี้เนี่ยเราก็มองว่าหนึ่งเนี่ยเราข้อที่หนึ่งก่อนเราเราเติบโตเร็วนะฮะก่อนเข้าตลาดเรามียอดขายอยู่หกร้อยหกสิบล้านบาทใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วเนี่ยเราเข้าตลาดมาสักครึ่งปีนะฮะเราก็จบที่ยอดขาย หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาทโดยประมาณนะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าปีนี้เราจบ สองพัน ล้านนิดๆ สองพัน ล้านแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเรามาเติบโตเร็วกว่าที่เราคาดนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราต้องเปิดหน้าน้ำใหม่ๆเพื่อให้เติบโตต่อไปอีกได้อีกนะใช่ไหมครับ ต้องมีสินค้าใหม่เพิ่มแน่ๆ ต้องมีแผนธุรกิจอื่นๆเพิ่มแน่ๆนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เราจะเพิ่มอะไรบ้างนะครับ เราก็มีทั้งหมดสี่กลุ่มนะครับ คือไอ้สินค้าเดิมที่เราขายอยู่เนี่ยมันก็คงเติบโตแหละ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันจะเติบโต เติบโตอาจจะเท่าเดิม หรืออาจจะเติบโตเล็กน้อย หรืออาจจะเติบโตนิดหน่อยอะไรก็ก็ตามแต่เนี่ยเราเราคิดว่าเราต้องเพิ่ม ทีนี้เราจะเพิ่มตรงไหน
ค่ะ
นะครับ ยังไงเสียก็ตามแต่เนี่ยเราอยู่ในธุรกิจโรงพยาบาล เราต้องเพิ่มที่สายโรงพยาบาลก่อนแน่นะครับ
ค่ะ
เราก็มองว่าไอ้ตู้ vending machine ที่เราติดตั้งไปแล้วเนี่ยสักเพื่อจะจบสิ้นปีเนี่ยไม่ฮะเพื่อจะจบสักเดือนหน้าเนี่ยเราต้องตั้งใต้สักเจ็ดสิบตู้นะครับ
ค่ะ
เจ็ดสิบตู้เนี่ยเราจะเราจะแปลงเราจะเอาเครื่องมือที่เกี่ยวกับ self care หรือเครื่องมือที่ประชาชนใช้ได้เองที่บ้าน เอาไปลงจำหน่ายด้วย เช่นเครื่องวัดความดันโลหิต เครื่องเครื่องติดตามคลื่นไฟฟ้าหัวใจขณะออกกำลังกาย
ค่ะ
เครื่องวัดออกซิเจนในเลือด เครื่องวัดอุณหภูมิ
อืม
และไอ้ ATK ปัจจุบันเนี่ยมันเริ่มมีมันเริ่มมีไอ้ ATK นี่มันเริ่มมันมันย่อมาจาก Antigen Test Kit ใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ต่อไปมันจะมี Test Kit หลายๆอย่าง
อืม
ที่คล้ายๆกับการตรวจ ATK แต่ไม่ได้ตรวจไม่ได้ตรวจ Antigen นะ
ค่ะ
นะอาจจะตรวจตรวจอื่นๆแล้วกันตรวจตรวจ Neutralizing Antibody ตรวจคอเลสเตอรอลตรวจอะไรก็ ตรวจฮีโมโกลบิน เอ วัน ซี อะไรก็ตามแต่นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็ก็จะขออนุญาตอยู่ตรงนี้ไปก่อนว่าเอาเป็นว่ามันมันมันจะเป็น
ค่ะ
test kit ต่างๆนะฮะ
ค่ะค่ะ
ที่ประชาชนสามารถใช้เองที่บ้านได้นะครับเครื่องวัดความดันโลหิตเครื่องอะไรต่างๆที่ประชาชนใช้ดูแลสุขภาพตัวเองที่บ้านได้อันนี้อันที่หนึ่ง
ค่ะ
เราก็ทำการผ่านตู้ vending machine นะครับไอ้ vending machine เนี่ยตอนนี้เราตั้งตั้งสักห้าสิบแล้วเราติดตั้งสักยี่สิบเราก็จะขยายไปเรื่อยๆเพราะโรงพยาบาลประเทศไทยมีพันเป็นพันๆแห่ง สองพัน แห่ง เราก็ติดตั้งไปเรื่อยๆนะครับติดตั้งไปเรื่อยๆอย่างนี้นะเราก็ assume ว่าธุรกิจนี้น่าจะ เติบโตแบบก้าวกระโดดเนี่ยอันที่หนึ่งนะอันที่หนึ่ง
ค่ะ
นะครับ อันที่สองเนี่ยเราก็พยายามจะ diversify ไปสู่ ปัจจุบันเครื่องมือแพทย์เนี่ยมันเป็นธุรกิจหลัก เราคิดว่ามันมีธุรกิจอีกอันที่ relate เครื่องมือแพทย์แต่ไม่ใช่เครื่องมือแพทย์นะฮะ คือการที่เราเป็น health tech company คือระบบ ซอฟต์แวร์ทางการแพทย์หรือระบบ connectivity ที่ connect เครื่องมือแพทย์
ค่ะ
กับระบบ Hospital Information System เนี่ย ซึ่งเราคิดว่ามันมี market cap ใหญ่อาจจะใหญ่เท่ากับเครื่องมือแพทย์เลย นะฮะและตลาดนี้เนี่ยยังยัง ยังยังใหม่อยู่ยังยังยังเป็นตลาด Blue Ocean นะครับเราก็พยายามจะจัดคนจัดทีมงานเข้าไปเพื่อไปไปมีส่วนแบ่งทางการตลาดตรงนี้นะฮะซึ่งเรามองว่าตลาด
ค่ะ
Health Tech เนี่ยมีมูลค่าทางการตลาดใกล้เคียงกับตลาดเครื่องมือแพทย์
ค่ะ
นะครับผมและอนาคตอาจจะใหญ่กว่านะครับ
อืม
อันที่สามเนี่ย อันที่สามเนี่ยเราก็ยังเชื่อมั่นว่าธุรกิจ leasing เครื่องมือแพทย์เนี่ย จะเป็นธุรกิจใหญ่ในอนาคตนะครับ คือหนึ่ง leasing สอง พี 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 ก็หมายความว่าหรือเช่าใช้เช่าซื้อหมายความว่าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับมีความต้องการครุภัณฑ์การแพทย์
ค่ะ
จำนวนมากในครั้งเดียวแต่ว่าเงินทุนเนี่ยเงินเงินลงทุนของโรงพยาบาลอาจต้องจัดการให้แผนก A แผนก B แผนก C แผนก E เนี่ยคนละห้าล้านสิบล้าน
ค่ะ
ซื้อตูมเดียวเลยเนี่ยสี่สิบล้านไม่ได้
อืม
สามสิบล้านไม่ได้นะครับต้องเช่าใช้ เช่าใช้สามปีอะไรอย่างนี้ว่าไปเช่นปีนี้เราก็ได้โปรเจกต์หนึ่งหนึ่งโปรเจกต์มา
ค่ะ
เช่นโรงพยาบาลชัยภูมิโรงพยาบาลต่างจังหวัดนะฮะ เช่าทีเดียวเลยเกือบสามสิบล้านสามสิบล้านบาทเช่าครบหลายอย่างนะฮะเช่าใช้ทุนเดียวเลยเราคิดว่าอย่างเงี้ยถ้าสักยี่สิบโรงพยาบาลสามสิบโรงพยาบาลสี่สิบโรงพยาบาลเนี่ย ธุรกิจ leasing เครื่องมือแพทย์จะเป็นธุรกิจที่ใหญ่อีกธุรกิจหนึ่งในอนาคตนะครับอันนี้ก็เป็นอันที่สาม
อืมค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งตอน ไอ พี โอ เนี่ยเราก็อยู่เรื่องนี้อยู่ในหนังสือชี้ชวนอยู่แล้วนะครับแต่เพียงแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมันยังไม่ได้เติบโตมากนัก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าเพราะว่าเงินบริจาคเครื่องมือแพทย์มันเยอะในปีที่แล้วนะปีนี้เริ่มละ
อืม ค่ะ
เริ่มมาซึ่งปลายปีเนี่ยจะเริ่มมากขึ้นนะครับซึ่ง ตอนนี้เราก็มีงาน งานที่เดียวอยู่ในพอร์ตสำคัญสำคัญหนึ่งเนี่ยก็มูลค่าเกือบ สองถึงสามร้อย ล้านบาทนะถ้าจบมาเนี่ยเราน่าจะเป็นดีลใหญ่เป็นดีลแรกเป็น
ค่ะ
pilot project แรกๆของของของประเทศไทยนะครับผม
อืมน่าสนใจค่ะ
อันที่สี่เนี่ยธุรกิจ
ค่ะ
ธุรกิจทำ Sleep Lab เนี่ยก็ยังยืนยันว่าจะทำต่อไปนะฮะเพียงแต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยโควิดระบาดทั้งปีนะครับยอดยอดยอดตรวจของเราก็อาจจะไม่มากยอดขาย
ค่ะค่ะ
ซี แพป ของเราก็คงไม่มากแต่ก็ยังกำไรอยู่นะฮะขนาดว่าปิดปิดเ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 ปิดปิดปิดเนี่ย
อืม ค่ะ
พอปีที่แล้วเนี่ยธุรกิจเกี่ยวกับโรงพยาบาลกับตรวจการนอนหลับเนี่ยเอ่อมันไม่น่าจะดีอ่ะใช่ไหมฮะเพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องไปเร่งด่วนจะไปตรวจใช่ไหมเพราะมันมีการระบาด
ค่ะ
เอ่อของโควิดในโรงพยาบาลเยอะใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าธุรกิจนี้ก็เรายังกำไรอยู่แต่กำไรไม่มากตาม feasibility นะครับถ้าโควิดน้อยลงไปหรือวิธีการระบาดไม่ใช่วิธีการจัดการของโควิดดีขึ้นนะฮะอัตราการครองเตียงดีขึ้นเราก็มั่นใจว่ามันน่าจะใกล้เคียงตาม feasibility เราก็จะขยายเพิ่มเป็นปีละสองแห่งสามแห่งสี่แห่งต่อไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยธุรกิจเราจะต้องต้องเรียกว่ามีห้าก็คืออันที่หนึ่งเนี่ยเอาอย่า recap ใหม่หนึ่งเนี่ยคือธุรกิจเดิมทำต่อไป
ค่ะ
ใช่ไหมครับสองเนี่ยไอ้ self care ที่พูดตู้ vending machine เนี่ยก็ทำเพิ่ม
ค่ะ
อีกเยอะ
อืม
นะฮะใช่ไหมครับสามเนี่ยสามเนี่ยพวก health tech ทำเพิ่มสี่เนี่ยพวก leasing ทำเพิ่มห้า sleep lab ทำเพิ่มครับผมโดยประมาณประมาณนี้ครับผม
ค่ะ อืมก็น่าสนใจมากๆสำหรับโมเดลธุรกิจของ SMD นะคะทีนี้ถามในเรื่องของ backlog หน่อยค่ะดรปัจจุบันนี้ตอนนี้เรามี backlog มากน้อยขนาดไหนคะแล้วงบประมาณรัฐที่ออกมานี่เราได้มามากน้อยขนาดไหนแล้วคะ
Backlog ตอนนี้เนี่ยเราไม่นับ เอ ที เค แล้วกันนะฮะเพราะไม่นับ
ค่ะค่ะ
เอที เค Backlog ตอนนี้เราก็มีอยู่ประมาณสักสามร้อยยี่สิบล้านบาทโดยประมาณนะฮะ
ค่ะ
อันนี้คืองบประมาณรับเงินกู้เป็นส่วนมากครับผมก็ถือว่า
อืมอืมอืม
เป็น Backlog ที่สูงที่สุดของของเราเราก็เคยช่วงเวลาหนึ่งของปีที่แล้วเนี่ยเราก็สูงประมาณสักสามร้อยล้านแต่ตอนนี้เราเรามี
ค่ะ
Backlog อยู่สามร้อยยี่สิบล้านก็ถือว่าสูงที่สุดเท่าที่เราเคยมี Backlog มาครับผม
อื
อืม
มค่ะ
อันนี้ไม่นับ เอ ที เค
อ่ะ เอ ที เค นี่มีอยู่ประมาณเท่าไหร่บอกได้ไหมคะ
หลายร้อยล้านครับผมหลายหลายร้อยล้าน
อ่ะโอเคพูดเป็นหลักร้อยล้านเลยใช่ไหมคะ
หลายร้อยล้านครับผม
อืมอืมอืมอ่ะโอเคค่ะสุดท้ายค่ะอยากให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จัก SMD เซนเมด มากขึ้นค่ะ
ครับผมเอ่อ SMD ของเราเนี่ยเราอาจจะแตกต่างจากบริษัทบริษัทอื่นๆสตาร์ทอัพอื่นๆนะฮะเราเราจะเน้นตามเน้นการเติบโตแบบสมดุลและยั่งยืนนะครับ
ค่ะ
เราจะเน้นกิจการเครื่องมือแพทย์ที่ที่ดีมีประโยชน์ต่อวงการแพทย์นะครับ
ค่ะ
หากว่าแพทย์นะฮะแพทย์ได้ใช้ของเราเนี่ยจะ improve workflow reduce workload ทำให้คนไข้มีโอกาสอัตราการรอดชีวิตมากขึ้นได้รับการรักษาพยาบาลที่รวดเร็วขึ้นนะครับเราจะเน้นไปตรงนี้ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่นักลงทุนทุกท่านลงทุนกับบริษัทเราเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่เรื่องกำไรนะครับยังเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่ คนไข้เนี่ย จะมีโอกาสรอดชีวิตมากขึ้น หรือจะมีโอกาส สะดวกสบายในการรักษาพยาบาลมากขึ้นครับผม
ค่ะ อ่ะ
อืม
โอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆนะคะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็พี่จิมในรายการตะลุมบอล เอ็ม ไอ ในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ สวัสดีครับยินดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ